ครับ สวัสดีครับ ชัย เดอะบัวครัวบ้านๆครับมื้อนี้สิจอบเบิ่งแม่บัวเพิ่นเฮ็ดปลาร้าบองแบบยโส แบบบ้านๆเพิ่นสิมีสูตรใดเฮ็ดของเพิ่นแหน่น้อ อ้าวแม่บัว มีหยังแหน่เจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ สามีอยากกินปลาแดกบองซั่นค่ะ ก็เลยสิ เฮ็ดแบบสูตรมาแต่บ้านเราเนาะ สูตรเฮ็ดคือบ้านเรานี่ก็สิมี ทอดหอมให้มันหอมหอมเนาะค่ะ แล้วก็ตะไคร้ใบบักกูด พริก แห้งเม็ดใหญ่เม็ดน้อย แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็ปลาร้ามาแต่บ้านเราเด้อค่ะ
ปลาร้ามาจากยโสเด้อนี่ปลาร้ามาจากพ่อเจ้ยยายหนู
ค่ะ จ้า
มาจากบุญจันทร์ฟาร์มจากยโสธรเด้ออาเบิ่งขั้นตอนแม่บัวแล้วสิเฮ็ด
มื้อนี้มื้อนี้สิบ่สิบ่ปั่นเด้อค่ะ แต่ว่าสิเฮ็ดแบบบ้านบ้านเราสิตำเอา ตำเอา
เอาหยังแหน่ลงก่อนได้แม่
เอาเอาเอาบักพริกตำก่อนจ้ะ ตำบักพริกก่อนเนาะ
พริกตำก่อน ตำบักพริกก่อนเพิ่นเพิ่นสิตำบักพริกก่อน
ตำบักพริก ตำบักพริกก่อนให้มันกับนี่ก่อน
อืม
เดี๋ยวย้ายหม้องครกก่อนมัน บ่ค่อยนี่ปานใด ตำพริกให้ละเอียดก่อน ตำพริกให้ละเอียดแล้วก็จั่งสิเอาเครื่องลง ท่าชิมท่ากินเบิ่งนี่น่ะ ยุคโควิดก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะกินพี่น้อง ปลาแดกบอง ปลาแดกบองแหน่ แกงหน่อไม้แหน่ มาแต่บ้านเราเนาะ อันใดประหยัดได้ก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า แม่น
ครับ อยู่กับบ้านทำอาหารกินเอง อันแม่บัวก็เฮ็ดก็ขายอยู่ซุมื้อเด้อค่ะเด้อ บ่เคยปิดเด้อ
ครับ
โควิดก็ไม่เคยปิดนะจ๊ะ
ครับ
ใส่ห่อกลับบ้าน
สนใจครับรามอินทราแปดสิบเก้าเด้อ ร้านอาหารครัวบ้านๆอ่าที่นี่แม่นหยังเอาหยังล่ะแม่ลงที่นี่
นะ ส่งมาเงี้ย อัน อันนี้คือตะไคร้ใบบักกูดจ้า แล้วก็
ไข่ใบบักกูดเพิ่นทอดก่อนแม่นบ่นี่แหม
ทอดค่ะ มันสิได้หอมหอม
โอ้ตั้งแต่เครื่องนี่มันก็หอมแล้วตัวนี้แหมมันสิบ่แซ่บได้จั่งใดเนาะ
หอมคักหอมแหน่เลยค่ะหอมสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ
ตั้งแต่เครื่องมันก็หอมพอเออ ตั้งแต่เครื่องมันก็เป็นตาหอมแล้วเนาะ
แม่นแซ่บหลายค่ะ
เพิ่นเฮ็ด
ใส่น้ำมะขามเปียกจักหน่อยสุดท้ายลงค่ะ
เพิ่นตำ เพิ่น ตำให้ละเอียดละเอียดเลยบ่ตำให้ละเอียดเลยบ่แม่
ตำเอาเด้อค่ะอยากตำ จ้า เครื่องปรุงกับเครื่องปั่นก็มีอยู่แต่ว่า นี่อยากอยากกินแบบตำค่ะ อยากใส่แบบตำบ้านบ้านเรา
แบบบ้านๆเราเลยแต่แบบโบราณโบราณเราโลดเนาะ
แม่นค่ะแม่นแต่ว่าก็
เครื่องปั๊มมันสมัยใหม่โพดเนาะ
แม่น ปั่นมันก็สิละเอียดโพด เราก็ตำเอาแต่ว่ากล้ามขึ้นนิดจักหน่อยอยู่ พริกบ่ใส่เบิดเด้อค่ะ แล้วแต่ผู้มัก มักน้อยมักหลายใส่เอา เพราะว่า อั่น ผู้ลางคน
ผู้มักเผ็ดก็ใส่หลายโลดเนาะ
แม่นค่ะ
แต่แต่
แล้วแต่แล้วแต่ชอบ ตามชอบค่ะ
ตำไปซ้ำหมู่นี่ว่าข้าวเหนียวคุยเอาละวะเนาะ
นี่แล้วเนี่ยหอมแล้วค่ะหอม
ผู้มักถนัดก็หุงข้าวเจ้าใหม่ๆขึ้นเอาวางใส่กับข้าวเจ้าก็เลย
แต่ว่าอั่น แต่ว่ามื้อนี้สิบ่สับละเอียดเด้อค่ะปลาร้า เพราะว่าปลาร้าเรานั่นสองปีสามปีแล้วค่ะ
เบิ่งเบิ่งปลาร้าเราเบิ่งปลาร้าเราเราเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไว้เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พุ่นโอ้เบิ่งนะปลาร้าปลาข้าวซอยมีไข่พร้อมตัวนี้
ปลาร้าสับห่างห่าง ไข่ค่ะ ไข่ปลาปลาขาวซอย
มีไข่พร้อม
มีไข่พร้อม
มีไข่พร้อมอืม
แต่ว่าปลาร้าเฮ็ดได้ปีสองปีแล้วล่ะค่ะ
อืมจนจนจนแดงจึ่งครึ่ง
เราก็กินได้เลย เราก็กินได้เลย
จนแดงจึ่งครึ่ง เบิ่งเพิ่นเครื่องเบิ่งเบิ่งเครื่องเพิ่น เครื่องเพิ่น โอ้ยแต่ถือกินเครื่องมันก็บ่แห้งแล้วตอนนี้แหม
อันอันอยากให้กล้องมีกลิ่นเนาะค่ะเนาะอยากให้อัน
อื ม
YouTube มีกลิ่นออกมาค่ะสิได้สิได้ได้กลิ่นว่ามันหอม
อืม อืมเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
หอมส่ำใด
ตอนซ้อน โอ้มื้อนี้ คุยข้าวเหนียว
สิกินข้าวหลาย
คุยข้าวเหนียวตุ้ยๆได้ท้องไข่จอรอเนาะมื้อนี้เนาะท้องไข่กิ้งกันเนาะ
พ่อกินข้าวหลายแล้วมื้อนี้อย่ากินหลายเด้อมันสิอ้วน
อืม ท้องไข่ติ้ง อืม
กินหลายแล้วมันสิอ้วนแม่น
มันสิบ่รอ อืมเพิ่นตำโอ้ตำคักๆมื้อนี้กล้ามขึ้นพุ่นตัวนี้เนาะ
สิบ่รอมันสิขี้โพน ขึ้นข้างเดียวหั่นน่ะเฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย
อืมมันเป็นหยังกล้ามมันใหญ่อื่นก็ใหญ่นำดอก
อ่ะอันนี้
ทางหัวมัน
อัน ถ้าเมนูขั้นตอน
ปลาร้าลงแล้วปลาร้าลงแล้ว
เอาปลาร้าลงละค่ะ
ปลาร้าลงแล้ว อืมเพิ่นยั่วเอาเลยบัดนี้
ยั่วเอาพี่น้องยั่วเอา นี่แหละแบบแต่พ่อแต่แม่เขาพาเฮ็ดก็จั่งซี้ล่ะแซ่บ อันอยากแซ่บหลายก็ใส่ผงนัวหลายอยากแซ่บหน่อยก็ใส่ผงนัวหน่อย
อืมแม่นแม่นแม่น โอ้ยผงนัวนี่บ่ใส่แต่มาเข้าเท่าละใส่ฮอดมาเข้าพุ่นแหล้วเนาะ มีผงนัวมันก็ส่ำนั่นแหล้วแนวแซ่บคือผงนัวเนาะเขาเขาจะสิว่าชูรสบ่แม่
อันนี้น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกค่ะใส่หลายหลาย
จักซ้อนจักซ้อน
ตามใจมากเลยค่ะแล้วแต่
เออเออนี่เห็นสามช้อนแล้วเด้อนี่เห็นสามช้อนแล้วเด้อนี่
มากหน่อยมากสมหน่อยกินใส่หน่อยมากหลายกินหลาย
อืม อืม เป็นตาแซ่บของเราอยู่เด้บาดนี้
ไม่คักแล้วเลี้ยหอดซ้อนแล้ว
ข้าวเหนียวเด้อบาดนี้ ข้าวเหนียว
เลี้ยหอดซ้อนแล
อืม้
ว
อืม
นี่แหละ คักบ่
คือของเราแล้วคือของเราแล้วสิแล้วนี่ละแล้วข้าวเที่ยงเฮามื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวสิ
ข้าวง่ายตาเหลียกตอนนี้กินข้าวเที่ยงเทื่อเดียวเลยบ่ได้กินหยังมื้อนี้
เดี๋ยวสิให้เบิ่งบ้าน
อืมเบิ่งเพิ่นสิตักแล้วครับพี่น้องเพิ่นสิตักแล้วสิตักแล้วอ้าเบิ่งสีแล้วแน่เบิ่งสีแล้วแน่บู
สี สีสันเป็นจังไดค่ะ อืมบูแซ่บบ่แซ่บ
๊เบิ่งให้จ้อไปก่อนจ้อไปก่อนเออเบิ่งแน่
อืมจ้า อันผู้ใดอยากก็แวะมาเด้อค่ะรามอินทราแปดสิบเก้า
ถือกลิ่นหอมเนาะ มันบักพริกทอดกับพวกกันเครื่องทอดมื้อนี้มันละหอมเนาะ
จ้า
มันสิบ่หอมฮอดกล้องพุ่นบ่นี่
หอมหอมสอดออกกล่องเนาะ
อืมเออ
มาเด้อมาแวะมาซิมเบิงเด้อค่ะผู้ใดสนผู้ใดอยากก็มาเบิงเด้อค่ะโอเค
อืมอืมพอซะก่อนเนาะ
เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ตอนกินข้าวเด้อค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
แล้วเราไปนี่กับพร้อมกับข้าวแล้วแล้วเด้อค่ะ
อ้าวปลาร้าสับแล้วแล้วต่อไปจะเป็นการกินข้าวนะครับเด้อนี่ข้าวเหนียว
เอาเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะ
นี่ครับปลาร้าบองปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
บ่แม่นสับเด้อค่ะบอง
ปลาทอดปลาทอดปลาทอดพญเจ้ยก็ยายหนูฝากมาแต่ยโส
อ่า อันนี้ จ้ะอันนี้เมนูพิเศษ ก้นโคกค่ะก้นโคกเวลาเราเฮ็ดกับข้าวไอ้เฮ็ดไอ้น้ำพริก
น้ำพริก
เฮ็ดน้ำพริกแล้ว
ก่อนที่ล้างครกเอาลงไป
เขาไม่คลั่วคลั่วคลั่ว
เอาไปคลุกไปคลุก เมนูพิเศษเพิ่นผัดปลาดุกเพิ่นได้กินผัดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุก
อืมอ่ามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ครับผมมากินข้าวกินข้าวครับกินข้าวเอาลองเบิ่ง เดี๋ยวฮ้อนตุ้ยปลาร้าบองเพิ่นเบิ่งกันคือว่าคักแท้ ว่าคักแท้ อืม มาละ มา ปลาร้าบองเพิ่น ว่าคักลองมึงคักของเราอยู่เด้
แซ่บบ่
อืมแซ่บ แตง ผัด
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บไปก่อนเด้อเมียเฮ็ดให้กินบัดทีหลังบ่ได้กินเด้
อืม แซ่บของเราอยู่ ปลาทอด
ปลามันจะใส่ปลา
ปลามันก็คือยโส ตาเจอเฮ็ดให้ ตาเจอก็ยาหนูเฮ็ดให้
ใส่เสื้อสีเดียวกันพร้อม
ครับ แซ่บเราอยู่ คืออยู่
อืมชื่อหยัง
คือเก่า <laughs> คือเก่า
อ่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ
อืม ออกมาเด้อมาเด้อ
มะละนี่กินดีเด้มะละ
แซ่บ ปลาทอดคือของเราอยู่ แหลกบอง
อืมทรงอย่างอยู่
เขือ
เกลือกรอบดีดี
อ้อมครับประกอบ
เกลือร้านในกรอบดี
คือของเราอยู่ ความน้ำความน้ำจี้น้ำยั่งมาหากรุงเทพ มาบองปลาแดกกินกรุงเทพ คุณเจ้าโจ้แท้บ่ค่อยได้กิน ข้าวรอบบ้าน ค่อยได้กิน
กินแต่หัวน้ำ
อืม ครับลูก มาได้มาได้ ช่วยอยู่ ปลาทอด ปลาร้าคุยเอา ลองปลาดุกระบังจักตอนคือว่าคักแท้ คืออยู่ อืม
มาแสบจังหน่อยก็ได้ดอกบ่ต้องมาแต่คือดอก
เครื่องเล่าอยู่
เนื้อมันนิ่มดี
อืม
โอ้แต่มันปลาดุกบ้านเฮาคือสิแซ่บเนาะ
ลูกนี่ก็แซ่บ
เมื่อใดกลับบ้านไป หาตาเจยเดี๋ยวสิเฮ็ดปลาบ้านบ้านเฮาสู่ ให้เบิ่งเนาะค่ะ
เลือดวังไผก็ว่าคัก ไผก็วางไผคักเนาะ ไผก็วางไผคักกัน นั่นละ ครับ
ผู้ลางคนบ่ฮู้ เวลาเฮ็ดน้ำพริกแล้ว เขาเจ้าก็สิล้างครกซื่อๆแม่พี่น้อง
อืม
ถ้าเฮาอั่น ถ้าเฮาอั่นลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ตำน้ำพริกแล้ว
อืม ตามด้วยครับ มามา ปลามันแซ่บนี่ต้องคุยเอาเด้ คุยเอา
ผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้แหมพี่น้องว่า เฮ็ดน้ำพริกแล้วเนี่ยเวลาเราเฮ็ดน้ำพริกแล้วเนาะ
คุยเอาเว้ย
บัดทีนี้เราก็ ล้างครกซื่อๆผู้ลางคนน่ะล้างครกซื่อๆล้างถิ่มนะเสียดายน้ำพริกลองเบิ่งเลยค่ะเวลาเฮ็ดน้ำพริกแล้ว เราเอาข้าวเนี่ยลงไปลงไปก้นครกไปคั่วก้นครก
อืม ไปคลุกๆเครื่องมันอยู่ข้างล่างแห้งแซ่บ
แม่นไปคลุกก้นครกเขาเอิ้น น้ำพริกก้นครกค่ะเนี่ยแซ่บ
อืม
มันสิหอม
โอ้ก็บักมะละเนี่ยเด้อบักมะละหน่วยใหญ่เห็นบ่
เสียดายเครื่องค่ะเสียดายเครื่องน้ำพริกเขา มันเป็นเคล็ดลับพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด จำไว้เอา
ผัก
ผู้ลางคนก็ว่าเออล้าง
แกงกับผัก
ล้างถิ่มมาซื้อจั่งซี้นะเสียดาย
คุยเอาเด้คุยเอาเด้
ภาษีว่า
แต่สวาเด้คุยเอา
ภาษีว่าไม่บัวแล้วเว้าถูกเด้อล่ะหั่นว่า
แซ่บ
ผู้ลางคนบ่
ปลาร้าบองกับปลา ปลาร้าบองกับปลาทอดมันก็โพดจนแล้ว
อยากกินกับมาเด้อค่ะร้านมินท่าแปดสิบเก้าเด้อแม่บัวสิเฮ็ดให้กิน
มามา มามีมีเยอะ
ปลาทอด ปลาทอดมาบะจากบ้านเฮาเด้อ
ปลาแห้งมันจะได้หัวกระไรปลาแดกมาสามปี หลาย ตกข้างมาตั้งแต่เสบียงอยู่ได้สามเดือนไงมันโควิดบ่ได้ไปใส่มาใส่อ่ะ ตุนมาพอเจอตุนมาให้สามสามเดือน
โอ้แซ่บ
อืม
กินจั่งซี้ก็ฮ้องอ้วนเนาะแบบนี้มันสิจ่อยได้บ่
กินอาหารบ้านเฮาปลาแดกกินผักกินแก้ว ว่าเป็นโรคเป็นไข้ พ่อแม่เขาเจ้าพากินมา
แสงแสงมันเข้าหลาย
แซ่บ แซ่บ
มันเป็นมุมข้างนอก เด้เพิ่นว่าแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
แซ่บ
เครื่องมันหอมเนาะแถวเนาะ
เครื่องมันหอม ทุกอย่างมันทอดมันก็แซ่บ จำไปโลดเด้อคันสิเฮ็ดอันนั้นนี่ ทอดทุกอย่างมันจั่งได้หลายมื้อมันจั่งบ่บูด คันเหลือกินก็เอาใส่ถุงพลาสติกมัดเข้าตู้เย็นไว้คิดอยากก็จั่งเอาออกมากินใหม่ได้เป็นเดือน อันนี้ มันกินบ่เบิด บ่ทอดก็คั่วเอาเด้อพี่น้องคั่วแห้งๆเอาแต่ว่าทอดมันสิหอมกว่า กินลืมอืมเด้อลืมอิ่มเด้อล่ะกินปลาแดกบองนะ ก็ผัก มะระขี้นก
มันบ่แม่น อันนี้เขาเอิ้น
โอ้ยบักมะระไง
มันว่าไอ้ที่แบบเขา กินกับอัน กุ้งอันแช่น้ำปลาเนี่ยพี่น้อง
กุ้งแช่น้ำปลาครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแหม
อืม มันน่ากินอีกแบบนึง
มะระขี้นกผู้บ่มักก็มักเด้ พวกหมู่นั้นมันขมเด้อขมจนย่างเด้าได้กินมะระขี้นก
แต่มันก็ดีได้อล่ะมันเป็นยา
ผ่านเป็นลมขมเป็นยา
ไปใส่มาใส่บ่ได้ก็นั่งกินข้าวสองเท่านะพี่น้องเพราะว่าลูกเต้าบ่อยู่ ลูกบ่ครบ
หืม เขาอิ่มแล้ว
วัยรุ่น เขากินคือเขาบ่ค่อยเป็น กินเป็นแต่ไข่ดาว กินเป็นแต่ไข่ดาวไข่ต้ม เอาละพี่น้องมาเด้อแซ่บๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้ออย่าลืมกดกดหยังพ่อ
มาเด้อ ครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์
กดติดตามน้ำเด้อค่ะ
กดติดตามน้ำเด้อจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่ง
เวลาออกคลิปใหม่ๆสิบ่ได้พลาดเนาะสิได้ฮู้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ